สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาดู ผักเป็ด ญี่ปุ่นนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ใส่ แก้วกาแฟไว้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่ว่าได้มาเพียงเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เขาก็เจริญงอกงามแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมาขยายลงกระมังลูกนี้นะคะ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์อีกหน่อยบ้านไร่วังพยอมก็จะมีผักเป็ดญี่ปุ่นไว้กินเอาไว้แจกจ่ายต่อเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันและรู้จักพัฒนาตนเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ขยายพันธุ์ลงกระมังกันนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็จะตัด กิ่งของเขาออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปักชำกันนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ปลูกเพียงไม่กี่วันเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ต่อไปแล้วนะคะ เขาถึงบอกว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจจริง เราสามารถที่จะ มีกินมีใช้ไม่อดอยากนะคะ ถึงเราจะ ไม่ได้ขายแต่เราก็มีกินไม่ต้องซื้อหาไม่ต้อง มีรายจ่ายสำหรับครอบครัวในตรงนั้นนะคะ เราก็จะมาปักแบบนี้เลยนะคะ เพื่อประการขยายพันธุ์ของเรานะคะ ก็ดูหลังใบสักนิดนึงนะคะ บางทีอาจจะมีเพี้ยแป้งลงมาแล้วก็ลูดๆซะนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมบอกเลยว่า เป็นการปลูก แบบตรงนี้นะคะ หลานสาวให้มา ปลูกครั้งแรกเลยไม่เป็นนะคะ เป็นมือใหม่หัดทำนะคะ แต่ตอนนี้ ทำได้แล้วค่ะ ว่าทำแบบไหนเขาจะอยู่ แล้วก็ จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ เริ่มสวยงามแล้ว เมื่อเราจะขยายลงกระมังปลูก เราก็เอาอันนี้ออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะบิ เอาที่เรามีที่มีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้อีก4กอนะคะ เราก็จะขุดให้กว้างลงไปแล้วเราก็ลง แบบนี้เลยนะคะ เป็นการปลูกในกระมังนะคะไม่ได้ปลูกกับพื้นนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็เลยปลูก ลงกระมังไว้ก่อน เขาเรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบที่สวยงามเลยนะคะ เราก็จะปลูกแล้วเราก็จะกดๆหน่อยนะคะ ยังไงบ้านไร่วังพยอมก็ได้กินแน่นะคะ สำหรับผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนแก้วกาแฟนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปปักชำต้นไม้อื่นได้อีกต่อไปนะคะ เห็นไหมคะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะบ้านไร่วังพยอมมีผักเป็ดญี่ปุ่นนี้เพียง5 ก้าน ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมสามารถที่ขยายพันธุ์ออกมาได้เต็มกระมังนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะขยายได้หลายกระมังนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายและเราก็จะมีกินไปตลอดนะคะ พืชผักสวนครัวหลายๆชนิดเราสามารถที่จะปลูกเองขยายเอง เขาเรียกว่า ปลูกได้ขยายเป็นนะคะ เราก็สามารถที่เราจะมีกินได้ตลอดไปนะคะ เขาบอกว่า ไม่มีความจนในหมู่คนขยันและรู้จักพัฒนาตนเองนะคะ เรามีความขยันมากเท่าไหร่เราก็จะมีกิน เหลือกินเราก็สามารถที่จะเอาจำหน่ายจ่ายแจกแบ่งปันกับเพื่อนบ้านได้อีกนะคะ เป็นการผูกมิตรสำหรับ เพื่อนบ้านได้อีก ชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ รักทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ